ปัญจไม่ยอมที่จะขาดใจแม้จะเอาร่างของตนทุบหน้าจอรถไฟ
กูว่ามึงน่าจะตายตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละ พอลุ้นเขากลัวมึงจะไม่ตายเขาให้กูออกมาตันไอ้งามตาย
ส่วนเป
หมดไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวจะกำจัดให้หมดไอ้พวกพระเอกเนี่ยเดี๋ยวเหลือถ้าโกงดูที่ว่าแกจะรักใคร
ส่วนเป เส้นหงิกเส้นงอ เส้นทุกเส้นที่ถูกมันมันยึด
โอ้ โอ้ โอ้
คนพิการ
เดินไม่ได้แล้ว โอ้ย เป็นง่อยแล้ว โอ้ย โอ้ย
ฟันจนเส้น
โอ้ ยเป็นง่อยแล้ว
ขาด แขนยึด งอหงิก เกิดไปแล้วก็คลานไป
เอาลิเกรูปร่างหล่อแล้วเป็นง่อยโอ้ย โอ้ย ราชบุตร ของพระองค์
ส่วนเป
อยู่กระหม่อม
ในป่าข้าวโพด
ชื่อว่าชิงดวงกระหม่อมจะพาไปเยี่ยม
อ๋อส่วนเปเขาไปในป่าข้าวโพด ที่ป่าข้าวโพดนั้นมีเด็กหญิงคนหนึ่ง